มาทุกคนเดี๋ยววันนี้พามากินข้าวหน้าเพชรเกษม ยี่สิบ ร้านนี้ผมกินบ่อยมาก และก็ยังคงมากินเหมือนเดิมพี่เขายุ่งผมสั่งเอ่อเป็นเนื้อ กุ้งกระเทียมนะครับ
ก็เปิดไฟด้วยนะ
พี่หัวร้อนนี้น่าอร่อยจังเลยอ่าของผมได้แล้วครับเออมันไม่ไส้นี่มันไม่ไส้ของผมนี่ พี่เขาทำงานกันอยู่สามคนนะทำขมักเขม้นทำกันทุกวันเดี๋ยวเรารอเนื้อ
อ้ามถ่ายเอาต้น
หมึก กระเทียมเขาก็จะใส่เสื้อเป็นทีมนะทุกคน พร้อมรบพร้อมรบ แบบนี้เมื่อเช้านะครับวัตถุดิบกองพูนขนาดนี้เลยนะร้านนี้ยบเหลือแค่นี้แล้วนะครับขายแบบ ขายดีมาก
แล้ว
อ่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องครับเบิดแล้วครับช่วงนี้มาแล้วฮะของผม เป็นข้าวกระเทียม กระเทียมแล้วก็ปลาหมึกแบบนี้เลยนะแล้วจานนี้ราคาถูกด้วยราคาประมาณกี่บาทนะพี่จานนี้สี่สิบบาทนะฮะ นี่สี่สิบบาทนะข้าวพี่เขาโอเคนะผมว่านุ่มนะครับแล้วข้าวมันมันไม่สั้นเกินไปอ่ะมาเดี๋ยวมากินกันดีกว่าดีครับดีครับ
ถ้าถ้ากินเยอะก็ให้เยอะกว่านี้อีก
อ๋อไม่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 เป็นไรดอกครับผมคือช่วงนี้ผมกินข้าวน้อยครับ <coughs> เอาใครขโมยพริก อ่ะเดี๋ยวผมเอาเอง นี่พี่เขาบอกอันนี้ตักได้ไม่อั้นเลยนะ เพชรเกษมยี่สิบนะใครผ่านไปผ่านมานะครับ ผมกินเกือบทุกวันน่ะ ไม่ใช่ไม่มีอะไรกินนะแต่ไม่ค่อยมีตังไปกินร้านอื่นเพราะร้านพี่เขาถูกที่สุดแล้วล่ะแล้วรสชาติมันใช้ได้ถูกใจไปเรื่อง ต่อไปนี้พี่จะทำไม่ทันเพราะว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งนั่งเล่นมือถือแน่เลยเลยทำไม่ทันเนี่ยขาดทีมงาน
นะเนี่ย
อืม กินกี่ทีก็ยังว้าวต่อให้พี่เขาผัดของผมแบบขี้เกียจขี้เกียจนะก็ยังอร่อย อืม บริการส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับเดี๋ยวจะมีพี่คนหนึ่งเขาเดินส่งนะครับใครอยู่ซอยไหนกรุงเทพซอยไหนบอกมาได้เลย
เดิน เดินส่งโรงพยาบาลเดินส่งหมดอ่ะ
โรงพยาบาลในกรุงเทพโรงพยาบาลไหนสั่งได้เลยเดี๋ยวพี่เขาเดินส่ง
เราเดินส่งนะ
แซ่บเหลือหลายพี่เอาไปกับข้าวกลับถุงหนึ่ง เนื้อพี่เขาไม่เหนียวนะครับถ้าถ้าใครเคยทานเนื้อนะ ผมเคี้ยวประมาณสิบห้าครั้งอะละเอียดแล้ว อร่อยทุกคน เนี่ยแล้วพี่คนนี้เขาก็จะทำไปด้วยกินไปด้วยอย่างนี้ทั้งวันผมเห็นทั้งวันเลยนะ เมื่อกี้พี่เขาทำไฟลุกนะครับเคยมีครั้งหนึ่งผมผมเห็นพี่เขาทำไฟลุกแล้วก็หยุดไปสามวันนะครับเพื่อซ่อมแซมร้านลุกเกิน พี่มีลูกปะ
นี่
ลูกลูกสาว
สาวโอ้ลูกสาวพี่โตเป็นสาวใหญ่แล้วอ่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สามสิบแล้ว
อ๋องั้นผ่านเลยแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่ผมนึกว่าอายุประมาณเอ่อยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
สามสิบนะ
ผมก็ถามเอาไว้
สิบ ไปทำงานค่ะสามสิบ
อ๋อไปทำงานแล้วใช่ไหมโอเคโอเคขอให้เขาได้เจอคนที่ดีๆเนาะ
อ่า
อย่าอย่ามาเจอคนอย่างผมเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เขาแต่งงานหรือยังครับ ถ้าเขาไม่มีเด็กล้างจานที่บ้านถูบ้านบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมไปรับจ็อบเสริม พี่จ๋า กะเพราไอ้ไข่เจียวอะนะพอบอกครับสักสองใบ ครับ
เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
ลืมสั่งไข่เจียวพี่เขาแต่ว่ากินไปแล้วเนี่ย คือมันต้องกินไข่เจียวอะ แต่มันน้อยเลยนะพี่ มาที่นี่คุณสั่งได้ทุกอย่างนะน้ำมันเยอะน้ำมันน้อยเอาเป็นแกลลอนเอาเป็นลิตร สั่งได้เลยครับแต่ผมใช้น้ำมันน้อยนะ
ก็จะ
ไม่บอกว่าพี่มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เออคั่วไม่ไม่ไม่ไข่คั่ว
อ้าวคือพวกเขาเริ่มสับสนกันแล้วนะครับว่าไอ้ถุงที่อยู่บนหน้าโต๊ะผมเนี่ยของใครบ้าง ทำกับข้าวอร่อยอะเกือบทุกอย่างเลยนะมีคนชมหลายคนแล้วผมอยู่หน้าปากซอยผมด้วย อย่าซิดมามันจะเฮีย ครับลูกค้าพี่เขาแต่ละคนนี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะร้อนๆเลยร้อนๆเลย เอ่อผมถามพี่เขาแล้วนะว่าช่วงเวลาไหนของปีที่ทำอาหารทำกับข้าวเนี่ยมีความสุขที่สุดพี่เขาบอกว่าช่วงเมษาคือช่วงหน้าร้อนนะครับพี่เขาบอกโอ้มีความสุขมากเลยมันฟินน่ะ ใช่ใช่ไหมพี่ <laughs> พี่ พี่ได้แต่ยิ้มแต่พี่ไม่ตอบนะ ไข่เจียวสองใบน้ำมันน้อยสั่งได้อย่างที่บอกผมไม่กินไข่เจียวร้านอื่นมานานแล้วนะกินแต่ร้านพี่เขาไม่ใช่ว่าพี่เขาอร่อยที่สุดนะแต่ว่าไข่เจียวร้านอื่นแพงครับก็เลยอ่ะมากินอดอดอดเงินมากินร้านพี่เขาเนี่ยแหละ ครับเห็นไหมสั่งได้ เดี๋ยวมี ไข่เจียวปู ร้านเจ๊ไฝอ่ะอยากไปลองประตูผีพี่ พันห้าต่อจานพี่มีผมยืมสักพันหนึ่งไหมเดี๋ยวผมออกห้าร้อยเองไม่มีเหรอ ไม่ใช่เดี๋ยวผมไปชิมให้ไข่เจียวปูนะพันห้านะ ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู
ปูเนื้อแบบ คุ้มอ่ะ แต่คืออยากไปลองไงมันมันมัน กินแล้วมันก็อยากลองอ่ะ
โลมันก็เนาะ
อืมของของพี่น่าจะทำบ้างนะไข่เจียวปูอ่ะ ก็ไม่ต้องใช้ปูสดก็ได้ก็ใช้เป็นปูไทยก็ได้ปูไทยปูไทยปูไทยในเซเว่นอ่ะนะ
ชื่อป้ายเลยนะปูไทย
เออปูไทย
ไข่เจียวปูไทย
เจียวได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกไป เดี๋ยวผมโปรโมทให้
ไปที่
อีกคนหนึ่งเขาเริ่มไปทำงานแล้วนะครับข้างนอกเขาไม่ได้ขยันนะเขาเซ็งผมแล้วแหละตอนนี้ผมว่า อืมอืมอืมขอบคุณครับสั่งกลับบ้านผมซื้อเขา ผมซื้อเครื่องที่สามแล้วเนี่ยมันเล็กมากมันวางแล้วมันหาไม่เจอ ครับไม่มันเป็นผมเอาไว้รีวิวทำช่องทางหาเงินไงเพราะผมไม่ได้ทำงานประจำก็อาศัยรีวิวอย่างเงี้ยไปแล้วทุกคนร้านนี้หน้าเพชรเกษมยี่สิบนะครับถ้าเกิดใครมานะผ่านไปผ่านมามากินได้เลยเปิดตั้งแต่ เปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
เก้าโมงครึ่งค่ะ
เก้าโมงครึ่งถึง
ทุ่มครึ่งค่ะ
ทุ่มครึ่งครับอ่ะมาช้าอาจจะเหลือแต่ขืน เกี่ยวไหม ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย